บรรยากาศท่องเที่ยวถนนคนเดินประจวบคีรีขันธ์และถนนคนเดินปราณบุรีกลับมาคึกคักค่ะ วันที่ 4 มิถุนายน 2565 ที่ถนนคนเดินเลียบชายทะเลอ่าวประจวบ ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ จากเทศกาลหยุดยาวต่อเนื่อง 3 วัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนักท่องเที่ยวต่างถิ่น เดินซื้ออาหารอย่างเอร็ดอร่อยโดยเฉพาะอาหารพื้นถิ่น ขนมกินเล่น อาหารที่มีราคาไม่แพง สามารถจับจ่ายซื้อหาได้ง่าย ซึ่งถนนคนเดินหน้าอ่าวประจวบถือเป็นแลนด์มาร์คทางการท่องเที่ยวในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์มาหลายปี ด้วยเอกลักษณ์ที่มีความหลากหลายของสินค้า ประกอบด้วยแผงขายอาหารกว่า 300 แผง ร้านขายเสื้อผ้าและสินค้าอุปโภคทั่วไปอีก 200 แผง ขณะที่แม่ค้าทุกรายล้วนดีใจที่มีลูกค้ามากกว่าช่วงปกติ ถือว่ามากที่สุดในรอบปี ประกอบกับการรับการเปิดการท่องเที่ยวตามมาตรการของสคบในพื้นที่สีฟ้า ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นมา สามารถเปิดผับบาร์คาราโอเกะดื่มได้ ขณะที่ทางด้านตลาดถนนคนเดินปราณบุรี พบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ เดินทางพาครอบครัวกันมาเที่ยวจับจ่ายซื้อของ หรือนั่งรับประทานอาหารกันอย่างคึกคัก ส่วนหนึ่งเป็นวันหยุดและการประกาศผ่อนคลายเรื่องของการกลับมาเปิดร้าน หรือเดินทางไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ได้ในหลาย ๆ จังหวัด จึงทำให้เกิดความมั่นใจที่จะเดินทางท่องเที่ยว แต่อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่ามีข่าวว่าให้ยกเลิกการสวมแมสได้ในที่โล่งแจ้ง จากการสังเกตพบว่าพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยวต่างก็ยังให้ความสำคัญในการสวมแมสเหมือนเดิม